รถใครอ่ะ
รถผม
ผมขอนะก่อน ผมต้องเอาไอ้อย่างเหรอ
จันดอนอุปกรณ์
ใครพวก ผมขอพลานครับพลานขอไขควงแฉกครับ
ผ่าน
ไม่มีไขควงแฉกไม่ได้กลับกันแน่
นะครับกลางป่านะครับของพี่อู๊ดชาบูหลุดครับ
กี่โมงกี่ยามเราส่งเอาไปดีเขาจะไปบ้านกี่โมงเนี่ย
เอ๊ะจะไปเอาต่ออยู่ <laughs> กูมากินมาเกินละ
พอแล้วบอก
ว่าไหม
โอ้ย พี่อู๊ดหนักกว่าเมื่อกี้อีก
จ้ะ
ละ เรียบร้อยแล้ว
มันต้องมีฝนแล้วพี่เอาไป
เอาไปนี้คือเอามันออกอันนี้ก็ได้ก็ได้ไปเนี่ย บัดนี้ต้องคลายถ้าคลายแหมรอบนี่ก็คือ
อ๋อได้
มันกดได้ แต่อูดอ่ะ
ก็ได้จะ เข่าเหรอ
เข่าหัวเข่าไปโดนอ่ะ
นี่ไง
พี่เปิดกองเปลือยไปเลยปะ มันมีฝนมามีนี่ละ ผมว่าจะถึงบ้านอยู่
ต้องวันนี้เนี่ยยังไม่ได้ต้องรอไขควงนี่เดียว
เปิดให้มันเปลือยไปเลย
เอาตั้งขึ้นดีๆไหมรถอ่ะ
มันต้องแบบท่านี้นะพี่
จ้ะ
นี่แหละสุดละจบ เอากระเป๋าพี่อุดมาพี่อุดมา
เก็บไว้ก่อน
ตังลาดป้อ
ทางลัดทางลัด ลัดแตะ
แล้วก็ด่างอ่ะ
วันนี้ขอทางลัดเนี่ย
อย่าลงโม่งกันเลย
แม่ลูคี
รู้
แม่รู้
จางกันรู้
แม่ลูคี
แม่รู้ตังกะรู้
เดี๋ยวก่อนกล้า
ตังลาดป้อโทษโทษพี่
วันนี้ขอตังนะปอโถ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 นะสุเขา
มาไปล่มรถมันดี
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องรออุปกรณ์อย่างเดียวนะครับเนอะ
ดูมันปอดโป้นนะถั่วมันหนา สมน้ำหน้า
มาเอากล้องมาลองเฮ้อพอ คือดูครับว่าหน้าทีนี้มาเกิดอะไรขึ้น เป็นใหญ่
กลางป่ามีน้ำตก
กลางป่ามีน้ำตก
เออกลางป่ามีน้ำตกไปโกยพามาเล่นน้ำตก
ยังประเดี๋ยว
วันนี้ผม
บัดเดี๋ยวนี้นะครับผมเราอยู่ที่แม่ลูคี
เกี่ยวเนี่ยเปียกเลยอะ
ยังไม่ได้ไปไหนเตือนพี่น้องเหยคำก็ง่ายอยู่กลางดอยกันอยู่กับเลดี้อูดสุดยอดมาก มีไหนเลดี้อูดเดี๋ยวเขาพอหน้ากันมั้ง เลดี้อูดฉันรักเธอ นี่ไง ฉันรักเธอเลดี้อูด
ผมมีไฟประจำตัวแล้วไม่ต้องมาให้
โอ้โหนี่คือเส้นทางนะครับบัดเดี๋ยวนี้ ต้องหาทางเอาคาบูใส่เข้าไปในหลีที่ได้ก่อนเนอะ หลุดหมดบัดเดี๋ยวนี้คนนำทางเราเป็นลูกเหมือนบัดเดี๋ยวผมคนตามปะ คนนำทางต้องขี่ขึ้นมานะครับคนนำทางนะ
โอ้ที่นี่มีสัญญาณ เราจะมาโทรมายาย
ไปหน่อยเดียวพี่เสร็จสัญญาณแล้ว
เอ๊ะ มิตยานะ
มีสัญญาณยายโทรมา
เอ๊ะโอเค
ตรงนี้ไม่พร้อมใช้งานแล้วแต่กี้ยายโทรมา
เอ๊ะ อ่ะบัดเดี๋ยวนี้
บอกมันปล่อยเจ็บเลยครับ
แม่นะกะบัดเดี๋ยวนี้คือต้องเอารถกันนี่ ต้องยัดคาบูให้ได้บัดเดี๋ยวนี้นะถ้ามาอ่านเขาจะไม่ได้ออกป่ากัน
มาขึ้นนิดเดียว
เดี๋ยวพี่ไปหน่อยเดียว
เห็นไหมเดี๋ยวเนาะสุดยอดไหมเลดี้อูด
ยังไม่ได้เล่นน้ำตกเลย
ฉันรักเธอ มาละมาละคนทางมาละปุ่น
ปุ่นเขาละ เงาเงา
<laughs>
กลางดีบดีนี่แสงมาตังรัด
ธรรมดากะ
ตรงนี้มันม่วนน้องเป๊ก
ไนเอดูโรไง
อ๋อในโลกอ่ะ
ไนเอดูโร
มันว่าอยากเจอไอ้ต้อม
ไนเอดูโรที่แม่แจ่ม
อยากให้ไอ้ต้อมได้
ไน มาแล้ว ไนท์เอนดูโรที่แม่แจ่ม
คนนี้กับไอ้ต้อมนะบ่าเขาว่า
เป็นไง
ไอ้ต้อม
ชอบกอชอบกอ
ไอ้ต้อม
ชอบไหมชอบไหม ขอ
ขอตะกอน
ไขควงแฉกเลย
คนนี้กับไอ้ต้อมนะ
นี่ครับขอไขควงแฉกเลยครับดู
เล่นง่ายได้ป่ะปตาได้วันนี้ป่ะ
ที่ผมเกิดที่คือลงเนี่ยมันใกล้
โอเคโอเค
แน่นอน ในความคิดมันเป็นยังมันเป็นยังต้อมกระชายดำมามีปัญหาครับได้ทุกอย่างครับผม
ได้เล่นไปได้ป่ะ
มาได้ขึ้นอย่างสักอย่างนะครับ
ได้ทุกอย่างไป
ไม่ได้คือแต่คนนิดๆ
<laughs> เอาเนี่ยมาเดี๋ยวฮอปิดเดี๋ยวฮอนี่ออกก่อนเดี๋ยวฮอปิดตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวเราไปกินน้ำพริกต่อบ้านจันดอนต่อ
สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวเตะดูก่อนเด้อ
ไม่เป็นไรพี่
สงสัยหัวเทียนบอด
เครื่อง ปิด
เสื้อปิดสเตติง่าย ปบอกว่าทางลัด
ครับ
ทางลัดลาดตะเตะ กี่โมงกี่งานเราบดีเขานี่
ผมต้องหาเปรี้ยวแฝงรถครับพี่
ถูกไหมครับเอวม่วน
ประเดี๋ยวนี้ก็ ทำทุกวิถีทางนะครับเนอะเพื่อรถออกจากป่าได้ ทำไม
หาคนเดียวมันได้หรอ
หัวเข่ามันยาว
เอาไปครับว่า
อ่ะ
เบรกเต้เบรกว่า
เอาถ้าไม่เอาใส่ตรงนั้นมันขึ้นไม่ได้
เอาจันดอน
เหนื่อย
โอ้ยตั้งก่อน ไป
ฮัลโหล เราเอามาวางตรงนี้
ข้ามไปไหนหมดเลย
นี่ครับ บรรยากาศกลางป่าครับพี่น้องเอ้ย
มาเลยครับ ไปตามไป
ยังมืดอยู่เลยครับยังไม่ได้ไปไหนเนี่ย
นิดเดียวนิดเดียว
อันนี้คือเลดี้อู้ดนะ
20 เมตร20 เมตร
วันนี้มืดนะครับ ดู กลางป่านะครับมันมีคลื่นแล้วเอ้ยมันมีแสงแล้ว
เอาไปไปไป หน้าเดียวหน้าเดียวพอละ
ดูเลดี้อู้ดสุดยอด
ข้ามไปนั่นก็
สุดยอดของผู้หญิงและเลดี้อู้ด อันนี้เป๊กไปแจมคอยดูนะครับ
พี่เอาเรียกคำเอา อะไรทำจริง นิดเดียวแค่นี้ก็ถึงแล้ว เด็กนั่น
โอ้ หัวหน้าขอเบรกนะ
ก็ลืมเหรอไอ้แคทมาเนี่ย น้อยเดียวน้อยเดียวน้อยเดียวถึงแล้ว
ลงไปแล้วครับ
เนี่ยน่าไปสบายละ
โอ้โหบรรยากาศ โอ้สุดยอด โอเคครับไปบรรยากาศณเวลานี้ มืดทึกมืดทึกอยู่ในป่าในดอย มาแล้วครับ
คนดอนสุดยอดสุดยอด
สุดยอดมากๆกับคนนำทีม
ไกด์นำทาง
สุดยอดขอพอหน้าคนนำทีมครับหมอ โอ้โห
<laughs> เกือบตาย
นี่หยังไปขำอย่างอยู่นั่น
ไปขึ้นแล้วก็กลับมาได้ครับ
กลับมาได้
โอ้
มันมืด
ทิ้งเนี่ยมากระตั้งลงแล้วหมุนรถล่ะ
<laughs> โอ้ สุดยอดบัดเดี๋ยวนี้เขายังขำอยู่ในป่าในดอยอยู่เนอะพี่น้องเอ๋ยโอ้เดี๋ยวพอเนี่ยเอ๋ยเซเว่นกลางดอยถ้าหมอขนาด นี่ครับเซเว่นกลางดอย บ้านแม่อย่างแม่อย่างเหรอแม่ลูคีเนาะ
หมูจับครับหมูจับ
บ้านแม่ลูคีแม่แจ่ม
เป็กไม่แจ้งที่
สำหรับสายลุยเชิญซะ นี่นะครับบ้านแม่ลูคีวันนี้อยู่กับเลดี้อู้ตัวสุดยอดมาก
น้อยคนมาก
สุดยอดมาก
สูบก่อน
นี่ครับ
เอาใจเมียพี่นี่
อยู่บ้านแม่ลูคีนะครับ
สุขมวัน
จะโมอ่ะซุ
อยู่ กลางป่ากลางดอยเนี่ยหมูเตี่ยนะครับจะออกไปแหมกี่กิโลก็ยังหมูเตี่ย
เออซุนี่มัน
นะครับณบรรยากาศณเวลานี้
มาตีละ
เลดี้อูด คุณไปปิดไฟก่อน
อันนี้มุกก่อน
ไฟคุณจะหมดไป
เป๊ก
เนี่ยครับ
โอ้
บอกว่าอยู่ได้5 ชั่วโมง
เล่าไง
ปิดเลยปิดเลย
ตาย
นี่นะครับอยู่กับเลดี้อูด
ไอ้ไอ้ต้อม
ฮะ
ไอ้ต้อมมาหันตะเกีย
ไอ้หยัง
เอามาตุย
เออ
มันจะน้ำแล้วเนี่ย
เอ๊
เหล้า
โอ้อาสุดยอดใส่วิ่งวิ่ง
เห็นไหม เห็นไหม
ตายนะเป๊ะนะเขากินโม่นี่บ่ได้ลงกันละเขาว่านะ
จะได้นอนไปละ
เออจะได้นอนนี่กะ
ถ้าหามีขวดนะหามีขวดก็ได้ว่าขวดซาบะ
<laughs> นี่แหละครับบ้านแม่ลูคี แม่แจมครับสุดยอดเนอะเก็บบรรยากาศความสวยงามณเวลานี้เราอยู่ที่แม่แจ่มครับ กับความสวยงามด้านหลังวิวแบบนี้
อันนี้ระดับเท่าไหร่ อันนี้ครับพานป่าตัวจริง
สุดยอดครับนี่คือความสวยงาม อันนี้เป็นห้องบ้านอย่างนี้
บ้านอยากจะเนาะ บ่เจ้ายังมาถึงอันปากโก้จ้ะ
แต่สวยมาก
แม่เหรอ แม่ของงอน
แม่กองงอนนะครับบัดเดี๋ยวนี้ขึ้นมาเก็บและคออยู่กับเรดิโอตัวย อีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะขึ้นไปม่อนจานบิน แต่ตอนนี้ขอทำการจอดเรคคอร์ดไปก่อนนะครับเพราะว่าสวยเหลือเกิน
ระหว่างทางครับ
ระหว่างทางสวยงามมากครับ
เข้าไห่เนอร์นี่นะ
สวยเหลือเกินนี่ครับบรรยากาศ ถ่ายเก็บไว้นะครับโอ้สวยงาม
มีใครก็โลกอ่ะ
นี่สวยเลย
โอเค
นี่ครับถ่ายเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับผมจุดหมายเขาคือปูนนะครับยอดดอยปูนนะครับอันนี้น้อย
บนพวกขึ้นไปได้เนาะให้ข้าวโพดผมเคยถามเขาแล้วครับว่าขึ้นไปได้
เนี่ยครับเนาะโอเคครับถ่ายเก็บไว้ก่อน